โอ้โอ้ สวัสดีค่ะป้าป้านานายัง สวัสดีค่ะไม่ใช่ตบมือ ทำดีๆสวัสดีค่ะ น้องเนเน่มากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว มาเด้อจ้า
แม่
จ้า อืม มาจ้ะพี่น้องจ้า
ใคร ก็ต่อนอน
มากินก๋วยเตี๋ยว น้ำกัน สวัสดีเด้อค่ะ
เป่าด้วยนะลูกน้องเนเน่
กินก๋วยเตี๋ยว ตาหน่อยเราบ่กินโหระพา เพราะว่ามันขิว
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน
ก็เอาตะเกียบแล้วบ่
บัวครับ มึงที่ล่ะ ผมมาให้อีหยังวะ สิเสียบบ่น้อ
จากเอาตามพ่อบอก
โอ้คือเป่าแห้งว่าลูกสาว
คนนึงไก่ชิเป็นลม
เออคนนึงก็สิเป็นลม โอ้เป่าค่อยๆ
อืม อืม
เห็นบ่มันเป่าแห้งมันใส่พลัง
อืมอืม
หอน
เป่าก่อนนะ
เป่าเลยดิ
เออเป่าเลยดี อืม ก๋วยเตี๋ยว
พ่อยังไม่ได้สวัสดีป้านานาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ สวัสดีครับป้าป้านานา
แล้วหนูสวัสดียังล่ะ
สวัสดีแล้ว
สวัสดีแบบไหนคะ
เอฟ ซี น้องนีนี่มากินก๋วยเตี๋ยว กับ
สวัสดีแบบไหนคะ
นีนี่นะ
ไม่ใช่อันนั้นตบมือ
ไม่ใช่นะคะ
เราต้องทำดีๆ เราสวัสดีผู้ใหญ่เราไม่ได้สวัสดีเด็ก
แม่สวัสดีผู้ใหญ่แบบนี้
อืม
ทำไมต้องกินกับข้าวด้วยฮะ
จะได้อิ่มไง
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
น้องเนเน่ลองกินดูสิกับข้าว
ไม่เอา มันไม่แซ่บ แบบนี้มันต้องแซ่บ
อืมแซ่บอยู่แต่ว่าผม
ตามสูตรเจ้าบอกมา ยืดบอก
อืม ตอนนุ่มๆอยู่ กับบ่คือยังจะฟ้องปรุงแล้วเนาะ
อืม
ต้นไหนไปร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ต้นไหนบ่ได้ บ่ได้ซิมเด้ ปรุงแล้วพอเลย อู้มีฮอดซะแล้วเนี่ย อือหือ
มองหน้ามา
เนาะ มองได้เลย
ที่ขากันได้พระเขาเลยเนี่ยมองหน้าทำไม <laughs> นักเลงเดี๋ยววะ
ตาเลี้ยง นักเลงนี่พี่น้องเขาเลี้ยงนี่ ตอนเย็นไปซื้อตะกร้อมาให้นะ สองอัน
อืม
เป็นแบบรูด ที่ปรับได้
อืม
มันปรับได้เลย
อืม ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้
ตอน กลางคืนค่อยปล่อย
พ่อจ๋าเอาของมานี่
จ้า ทีนี้กินของเผ็ดได้นะคะ อันนี้ปรุงแล้วนะคะป้านานา
แม่แม่ แม่บอกป้านาว่า บอกป้านาว่าหนูกินของเผ็ดได้
อืม
ทีนี้กินของเผ็ดได้แล้ว
แม่บอกป้าป้านะนะนี่น้องเนเน่กินของเผ็ดได้
อย่าบอก
เอาเหรอ
อืม
เอาไม่ให้บอกเหรอ อืม น้องเนเน่กินของเผ็ดได้แล้ว เอา
ตัวผู้เฮ็ดยังหยังกิน
ทำไมไม่ ทำไมไม่ให้บอก
ยา ยาเอามาให้ถุงหมูใหญ่นึง
แม่ให้บอก
ฮะ
อืม
กินกับน้ำพริกวะ
อืม ถ้าเจ้าย้ำย้ำยังไงขอยเฮ็ดบ่เป็น
ตำถั่วพูเหรอเนี่ย
ไม่รู้
อืม เมืองหนาลูกคอยแจก
หนูกินแบบไม่เป่าได้ด้วย
มื้อนี้คือฮ้อนอยู่ล่ะ
อืม มื้อนี้ร้อน
มื้อสร้างมาเฮ็ดงานฮ้อนอีกเด้
แม่ค้าว่าผัก ผักแพงคักกะหล่ำแพงแพงซั่น
เชื่อ อืม
อ๋อ ข้อยว่าข้อยสิขายของอยู่แหม กะหล่ำแพงหลายซั่น
เข้าใส่ของกะหล่ำมาแล้ว
พริก จากข้อยไปซื้อโลสี่สิบตอนนี้โลละร้อยสี่สิบ
แพงเลย
ข้อยซื้อพริกมาขายใส่กล่องนะพี่น้อง โลละสี่สิบบัดนี้ มื้อเช้านี่แม่ค้าว่า ข้อยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเพิ่นก็ไปจ่ายตลาดคือกันเพิ่นว่าโลละร้อยสี่สิบ
อืม เราต้องใส่เลยพริก
อืม
พริกขิงกะหล่ำ
กะหล่ำถ้างั้นก็เอาแตงแทนก็ได้
มีพริกไทยด้วย
ถ้าแตงถูกอะ
เด้อ
อืม
บ้างนะไส้กรอกหนู
อ้อ เคี้ยวก่อนค่ะ
บ้างนะ
เคี้ยวกลืนแล้วค่อยพูดแหม
พนักงานเออไส้กรอกมันมีมีพริกไทยอยู่ข้างในด้วยนะจ๊ะ
อืม
อืม
โอ้โห ไข่ต้มนอนกิ้งเลย
อืม
ไข่ต้มมันเหนื่อยไง
ไข่ตุ๋น หน่วยค่ะแอบนอน
อืม ไข่ตุ๋นนี่ดื้อ
น้องเนเน่แอบนอนยัง
เนาะ
ยัง
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนอนนะคะ
อืม
โอเคไหมคะ
ค่ะ
มาเตะนี่เนี่ยใช่ปะ
มัดให้เพิ่นเนี่ย มัดเนี่ยเสานี่มันนี่ก็ได้ให้เพิ่นนอนซื่อ
เจ้าปีนั่นรวด
ๆไม่ได้ขาด
ตอนหนูนอน เออ
ตอนหนูนอนตอนเด็กอ่ะแม่ทำหนูขาด ดีที่มีบอก ย่าเพียงได้มามัดให้ใหม่ แม่แม่โดนย่าดุอีก
เนเน่ เนเน่ เนเน่รู้ไหมว่าเนเน่ตกเถียงนานะอืมหมากิ้งเลย
จริง
พ่อเผลอแป๊บเดียว ก็ตกใจหมดอืมตีลังกาบึ้บเลย
ตีลังกาเลย
นึกว่าคอหักตายแล้ว ตีลังกาปิ้ว
กินเยอะๆแต่มันลงคอ
พ่อก็ตกใจวิ่งไป
ร้องไห้อยู่ใช่ไหม
แล้วร้องไห้เลย ตกใจมั้ง ตกใจเสียงพ่อมั้ง เจ็บหรือเปล่าไม่รู้
มัน เหมือนโดนกระปุกปลาแดกหล่นทับหัว
<laughs> ปลุกประแดกโดนหัวเหรอ
โดนตรงนี้
อืม แม่กำลังขายของเหรอ
ใช่ ความเอง
ได้
แม่ทำความเอง แม่
จ้า
ตอนกลางคืนแม่ดูปลาแดกหล่นหัวใส่หนูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ เดี๋ยวแม่เปิดให้ดู
เพิ่นมักไปย้อนเบิ่งคลิปเพิ่นตอนน้อยๆแหมพี่น้อง เนี่ยเนี่ย
จ๋า
แต่ก่อนนี้เนี่ยมักไป วัดอหย่างละ วัดกล้วยไม้นะวัดอย่างละ
วัดกล้วยไม้ข้างๆข้างๆที่อยู่ป่า
เออ วัดอหย่างเนี่ย
วัดที่มันมีสนามเด็กเล่นนะมั้ย
อือฮึ
ไม่ใช่วัด
กล้วยไม้
วัดร่องกล้วยบ่
อืม
เหลากล้วย
เออวัดร่องกล้วยที่มันมีเปรตมีอะไรไหมเนี่ย
ใช่ มีของเวรกรรมด้วย
อืมมีของเวรกรรมใช่ใช่ใช่ ทุกวันนี้ เขา ทำ
มีบ่ซุมื้อ
เนี่ยแต่ว่า อาจจะซ้ำรุดรุดหนึ่ง
มีสนามเด็กเล่นด้วย
ตอนนั้นบึงพระรามชัย ที่หนูไปเล่นของเล่นนั่นนะ อืม
และมีห้องของเล่นด้วยใช่ไหม
อืม
กินกินได้นอน
แต่แม่ไม่ให้ไปห้องของเล่น
เหรอ
ใช่
เขาเขาไม่ให้เปิดเขาไม่เปิดให้
ห้องของเล่นอยู่ไหน
เราฟังข้างๆ
เลื่อนนั่นเดียว เลื่อนไหม
อือ
แม่นบ่
อืม
ที่
แมน
ที่ถีบนะวะ
ถีบอยู่น้ำไหม
อ๋อ
เป็ด
เป็ด เป็ดปั่นจักรยาน
อืม
จักรยานปั่นในน้ำนั่นเหรอเขาเรียกว่าเป็ด
ต้องมี ต้องมีต้องมีสองคนนะปั่น
อืม
คนเดียวปั่นได้ไหม
ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย
ไม่ได้ ใช่ ให้ไม่ใส่จมน้ำเนี่ย
อืม
หนูว่ายน้ำเป็นไหม
เป็น
เหรอ ว่ายแบบไหน
ไปไง
เหรอแม่ว่ายแบบนี้
อืม
<laughs>
อืม
ชุดว่ายน้ำหนูนี่นะ
อยู่สมองพ่อ
อืมกินดีๆทำดี
โอ้
หนูเก็บไว้สมองพ่อ
ใส่ใส่ว่ายที่ถังน้ำเหรอ
ใช่ ทางน้ำในสมองพ่อ
อื
ก็เลยทำให้พ่อปวดหัว
ม
ไป
อันนี้หนูเป็นตัวปลอม
พี่น้อง ไปก่อนเด้อค่ะ อันที่ให้ตาหน่อยผูกอูให้นี่นี่นอนเปไหมคะพี่น้องอันอัน เปยวนบ่เขาเอิ้นเปหยัง
นั่นแหละเปอะไรอ่ะ
เปพ่อเฒ่าเพิ่นให้มา
เปยวนเหรอเขาเรียก
ไม่รู้แม่ไม่รู้เปที่ทักเอาไหมพี่น้อง
หนูรัก
เปเสฉวน
ตาหัว
ไม่ใช่ตามงคลให้
หนูรักตาหัว
เปเส
อืมไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า
เปเสฉวน